บ้านเฮาอากาศเปลี่ยนเปลี่ยน
ยังดีแต่
ไปโปประเทศไทยพี่น้องว่าสิโทรหาอ้ายอยู่บ้านนี่ไปโทรอยู่บ่ไอ้แม่
บ่
ฮะ
ใกล้บ่
ฮือยันโทน่ะ
เอ้าบ่เห็นบ่แผ่นดินไหวว่านี่
อืมเห็นอยู่
อ่ะมาให้ทำแม่รับจับด้วยแม่คุยดูบังอ้ายนะใกล้อยู่บ่เบิ่งแผ่นดินไหวว่านนี่
บ่ใกล้นะอยู่
อยู่สวนรู้จักได้เมื่อวานนี่หม่องท่องเที่ยวพอดีเลย
รับเฉื่อย
ครับเมียไปเจ้า
เอ้ามีแต่ผัวแล้วเนาะ
หมอครับซ้ำไปโทษอยู่หรือว่าเชียร์พี่น้อง
เมื่อคืนนี่
มาแน่
หลายคนนะมันเมื่อวานนี่เนาะหลายศพ
โอ้ย
เห็นเพิ่นเอาลง
มวยไปเนี่ยมันไปในไหนนะนี่เนาะ
จักเขาก็ยังบ่ได้เข้าเบิ่งว่าเมื่อวานนี่เบิ่งแน่
ยิ้ม
เขาแม่น้องไอติมก็ขายข้าวจนหนีออกมาแม่น้องไอติมนกครึ่งทะลาวนั่นก็
อ่า
สาวลาวเว้าไทยน่ะแม่เมียมันว่าบ่โทนนั่นก็
เอา
ใกล้ๆหั่นแล้วเราก็
ตาย
ไห้น้ำตาแตกน้ำตาแตนย่านตายแล้วก็
โอ้เบิ่งเขาเล่นมัน
แดดหนีกันง่าย
ไอ้ก็โคกว่า
อืม
ๆฮัลโหลเบิ่งแล้วอยากนอนแน่อยากเบิ่งแน่เมื่อวานนี่โอ้ยเห็นเห็นแล้วก็สงสารเพิ่นอ่าสบายดี สบายดีป้าลุง โอ้คนละสีเลย <laughs> ไปใช้ลูกนะพี่พี่พ่อบังไปตู้กินข้าวเนี่ยนะอ่าสาบแล้วเพื่อนไปตู้พี่
ไม่นะ
อ่ะเนาะกับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบ่สุสุสุคนเนาะโอ้นางยายกินข้าวกับหยังเด้ยายวันนี้
บุตรแล้วกินเอาลงมาไม่หนังเข้มหนู
หันได้นะเราชงเรากินได้นะง่ายกว่าช่างเอาดีๆใจเย็นมาบอกแน่แล้วหาปลาน่ะ
เอามาใส่
ป้าปลาคอใหญ่แท้น่ะกินข้าวยังตู้
ตำมะม่วงอ่ะ
หันมาพี่มาพี่ มาเตียงพี่ เดี๋ยวเราจะย่างมาพี่แหละไม่มองเดียวเลย อ่ะยังตำม่วงก็แบบนี้แม่ตำจะย่างในดำๆนะ
เป็นไง
เดี๋ยวมาก็แย่ง
กินลูกเขา
ไม่น่ากินบ่
อืมมันอยากหัวนิ่นแล้ว
ฮะบ่ลูกสัญญากับแม่แล้วว่าน้องเพียงเชียบดินดิน
ให้มาดีทุ่มพี่น่ะ
มาพี่ลูกเนี่ยอีน่านะเอายังมาน่ะ
ขายเห็นหักขายคือ
นี่บอก
ลาวเต้นนี่ติ
คือได้ได้ขายแล้ว
เอออิหยังขายหยังอันนี้
ขายไข่หมดแดงพี่น้องเอ้ยคนบ่มีสิแล้วไปห้างใหม่มีผู้หาเงินใหม่
เอาสั่งว่าเอาแท้
ของสิบพันอ้าลาวเต้นนะเก่งๆนะเราพอเก่งนะอืม
เชื่อไอ้นี่นะ
โอ้
ปลาดุกกระเช้าปลาคอละชีพ
ว้าวโอ้สักคำคืองามแท้ว่ะ
อืม
โอ้ย
ของทงเสาหาติ
หมอเบี้ยวมึงเบ้าให้เบ้าไม่ห้างใหม่ยังให้
เอ้า
รุดให้พร
ไข่หมดได้มุ
เอาแม่ไข่หมดแดงตัวนี้
มุกเท่าไดนะ
โมงห้านี่นะ
ว้ายหมกหาทีเดียวป้าเด้ มุกชีพตัวนี้นั่นไข่ปลายมันตัวนี้นี่กับชีพันคือกัน
เออแค่ปลานี่กิโลหาพันนะ
เฮ้ยว่าไปฉันเด้หยิบเอาหยิบเอาซอย
เออ
มันยัง
ยังอันบ่ได้มีแม่เป้งบ่ได้มีแม่นบ่
บ่ไม่เป้งไม่ได้เอาป้าไปที่
โอ
ตำ
ยังป้า
้
มะม่วงปักแยง
แต่มึงมองแต่มึงแยง
เอามึงเอามึงมองให้ปากกันแยง
อยาก
อยากที่เข่าได้เนาะ
หืมเอาไม่ไม่เอายัง
เอาแม่ให้หมูแดงก็เอาแม่
เอายังซอยเรา
เอาไข่แมลงมา
นี่งามจังตัวใส่
ไข่บแดงอะตัวมันตัวตึงค่ะ
ไปตื้อ
สามโมงเช้าหาบ่
บ
อืม โอ้ยไล่อ่ยู่
ได้บ่ได้
หัวจะพองได้นะ
โอ้ยมึงเนี่ยมันหลายได้ต่างหัวจะพ่อได้เนี่ยป้ามึงเนี่ยมันไม่ได้หน่อยคือเขาได้
ให้ยายออกคือว่าคือแล้ว
บ่บ่สำคัญสำคัญ
ได้หลายมึงนี่มึงนี่
อย่าเห็ดเห็ดเคียเคียออกมาเต็มไปตองดิ
โอ้ย
สำคัญสำคัญ
อืม
เอาจะห่อเอา
ตามมันสหานะ
บ่แล้วชะชิบมันเนี่ยป้ากับเบื้องนอกมึงนุ่มกว่าไม่ห่างใหม่ๆ
มีแต่ว่าไม่ห่างอันนี้ก็ไม่ห่างคือกันเนาะอันนี้ก็ไม่
อ่อนเท่าเด
ไปไหนมาไม่ห้างมีผัว
ห่างไม่มาก
ห่างอ่ะ
บ่ฮะ
เออมีผัวผัวตายเลยผัวเสียแล้ว
เพิ่นเอิ้นว่าแม่ไม้นั่นน่ะบ่
เออแม่ไม้อะไรไม่ให้ไม้ใช้จอกกินน้ำเย็นนี่
เออ
ผมเป็นผู้เสีย
ตัวตาย
ผู้ตาย
เสียต้องไปหาไอ้ดิ
อืม
ผัวบ่อยู่ติ
อะไรวะมึงว่าโอ้ยหาผัวให้
เต้าชื่อหยังก็สาวตูนบ่เอ้ยแม่นเนาะหยังเออสิ
ไป
เออนั่นเออนั่นสาธุนน่ะนะแม่แป้นนะสาธุนน่ะ
เพื่อนเอานิ้วนี่บ่ เออ
สาวข้ามมา
อืม
อันนั้นก็หมุยผัวคือกัน
ว่าอยู่อันผู้หาผู้ให้พื้นได้เจ๋งว่ะ
ยังดุ
ให้กูมูหาอยู่นี่พื้นได้ดีว่ะ
ฮะ เอ้ยทราย
เป้งไงนะต้องลากเลยเรากินนะ
เออต้องล่างต้องมันนั่นก็เขาใช้แป้ง
แหน่แม่ว่าบ่อยากให้กินแตงโม
อันนั้นนี่จะมา
เอาของมกเรา
สองมุกค่ะ
มันพิงมุกนึงอะ
เอ๊ะมันอันนั้นมาล่างนี่มันสิกินนะกินได้เป็นยังไง
เอา
ว่าพ่อตัวรีบนะ
ไปล้างแป้งก่อนพอใส่แป้ง
ล่างมาแล้วบอก
ปลายังมันตู้
ปลายัง
ปลาน้ำหัว
ไปปลาปลาลูกนี่เอาปลาลูกนี่ช่วยเราอ่ะ
บ่ปลาปลาปลากดยังบ่
อันนี้พิงเห็นไหม
ยังอยู่เลย
อืมเดี๋ยวอย่ามัน
พอแค่ปลาลูกนะ
ป่นเอาเห็นกับมานั่นกันเนาะ
ไปป่นเอารถเอารถ
เอาเลยตายช่วยดินึกว่าอยากเอาอันนี้ก็ได้
กินทางนั้นก็เดียวไปไหม
อืมโอเค ใช้ไม้จิ้มมันกินเหนียวมากดูอันหนึง
อ่า มันพิงมัน
สิจิ้มแตงโมให้ลูกข่อยนี่ลูก
คนอยากจิ้มดิ
นี่
ห่อห่อไว้ห้ามุกหนึ่งเอาไปให้แม่ตู้มุกหนึ่ง
กินบ่ลงมาก็เสียเจ้า
ขอบใจก่อน อืม อืม
พอ
ชมหัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอารถบลูกนะค้างไว้
อืมเออมา
สบายดีป้าลุง
โอ้ยมันเยี่ยปาก
นี่ก็มามา
เป็นเท่าไหรนะ
อ่าเป็นชีชิปนี่ขอลูกชาว
ปลาปลาคอได้เปล่าป่ะ
เอาแล้วนะประคองเอาโว้ย
บอเราอะไรกินเราอะไร
อ่ะ
ป้าเลยทำไมพอเนี่ยโว้ยเนาะสี่ชิปเอาไปพันมาให้
เฮ็ดได้สามีเนาะมีแต่ใบเดียวนี่เฮากะฮะ
เอาเงินสิบเงินทอง น้ำป้าอึดอยากถึงเงินชั้นนั่นนะบอกนะ
อืม
อ่ะ
ทางที่น่ะ
เปลี่ยนพันหนึ่งเงินมาเงินเพิ่นเอาให้มานี่
แล้วนะคนอยากเงิน <laughs> เอาเงินให้บัดข้างโอยมาแกง
ป้านี่คนมีเงิน ต่อแตกเนาะป้าจะเอาเงินมาชี้อยู่
ต่อ ต่อแตก
นั่นกระเป๋ากระทอนมากกว่าเจ้ากะ
พอ
โอ้ยกระเป๋าเป็นไงวะพ่อ
ใหญ่เจ๊กระเป๋าเลยพายไปใส่เงินวะ
อืมเอาสัน
เออเสียกันยังว่านี่ไปสิเนาะนี่ไปด้วยเนี่ยใส่ใบใหญ่
เอาเอาอันใด เนี่ยปลาคอได้เลยนะเลยพันแกง
เออ มาขอบใจใช่เอา
โดย
อืม
ปดีหาสิบ
ในเบิดเรามันก็รู้แต่เด้ฮะถุงสิพันบ่ประกอน
เออปลาคอรุดได้เจอกับชิ
เออ
โอ้ย
พัน ปลาคอถุงชิพัน
เอาขึ้นทางได้ไหม
ทางมันก็เลยยังมันตาย
โดย เอาอีกมาในไปตู้กินนะเดี๋ยวยังได้กินมีได้ตู้นะ
นี่เนาะ
ได้กินตำม่วงแล้ววะ
จริง
อืมแล้วปลาไม่ใช่น่ะน้องหนองในนาบ่
เออดูดปลาไรดาวดูดหน้าเรา
ห่วยบ่ เออมันนั่นน้ำหน้าวิว่าไก่ขายไก่ด้านนะ
บ่มี
เอาล่ะ
เราจะหาซื้อไอ้มัน
เจ้าไปดูอันดาวตุลมบ่โอ้
บ่มีแบบกระดวงดูดหน้าเนี่ยนะ
โอเค
อืมอืมของหน้าไม่หรอกบ่อืมไอ้ต้ามาบ่ไอ้ต้าไข่หมดน่ะไข่หมดมาบ่โอ้ไปต่อยแล้วแน่ผู้บอกไอ้ต้าไปต่อยก็บ่ซื้อได้ขอน้ำไอ้ต้าบ่ได้กิน
น่า
บ่แล้ว
ที่ว่าจี้ให้กินนะจิ
อ่าอ้าวว่าสิเว้าสิซื้ออยู่คนน่ะไปต่อยแล้วคนว่า
เออนั่นแหละ
อย่าละชันบัดนี้
เกี่ยวกินกับพักติ้ว
พอลูกพอพอพอใส่เย็นยาแม่มมูนี่อาสิเช่าไข่นั่นได้นี่
ไปก็เด้อขอบใจเด้อ
เจ้าลงมาอย่างให้ร้านน้อยๆแล้วก็ขึ้นไว้
แม่กินเปิ้ลค่ะ
เห็นมาอย่าง
กินเปิ้ลแม่คุณมู
ไป
เอาไม้นี่ป้าชิมพี่ก่อน
แน่
เอาดอกไม้
กินนี่หาบคืออยู่ได้คนยังเย็น
มันบ่มีหักเนาะบัดนี้
หาบซะคุมุดไข่มุดสองอันแล้ว
ไปเอ็มไป
เห็นไหมทานพ่อมา
จะมาล้างเลย
เออ
ใช่
ล้างแล้วบ่
ยังไปล้างไหม
กินด้วยนะ
มาแป้งได้ไหมเอ้ย
เอาไม่ถ้วยดิเถอะ
แป้งเพิ่นใส่แป้งเพิ่นบ่ได้น่ะ
แม่พ่อ
อืมไอแพ้ไอแพ้ของน้ำอยู่ดุเดี๋ยวไอแพ้มาไปเบิ่งดูทางในน่ะไปเบิ่งดูค่ะสาบได้จากฝาได้ไหมมันทางหน้านี่บ่
ไปนี่ไปหันบอก
นี่ก็ขังฮะ
อืม มือเดียวบ่
อืม
มือเดียว
บอกว่าเอ็ดคือคือบืนก็ได้
ทรายที่เป็นเครื่องไว้ยังยังบ่ยังยังอยู่เนาะฮะไปถามไปใจเย็นไปลูกไปถามใจเย็นไป โอ้สามมฮอนนี่เนาะสามมฮอนนี่แล้ว โอเคลูก ไปซ้ายไปเฮือนเอ้ยไปนาเอ้ยเต้าเดี๋ยวนาน้องมะนาวบ่ดินลูกหลานฮ้อนแดดไม่ได้ยังดินปะลูกกันลูกหลานลูกกันมันฮ้อนปะยังมาดินบ้านโฮมกันปะลูกปะผู้ไปดินในผู้ปะไปเก็บดินอยู่ในผู้ลูกปะฮ้อนแดดปะปะเออเออปะลูกปะอืมบางเด้อไม้แดมๆเด้อเอาแม่เอาไม้แดมบอกให้ก่อนนะในไก่นะไก่โอ๊กโอ๊กไก่โอ๊กโอ๊กไม่เห็นเนาะ
มันที่ดินทรายเด้อเป็นห้างเด้อ
เออร้อยเชื่อเอ็มไม่โซ่พุ่งแท้
มันก็เชื่อแล้ว
อืม
ทำมาสอนเองเนาะ
อืมก็ใช้ได้ก็ไม่ง่ายไม่ใช่หยังบ่
ทำบ่ บ่นะจำขันมันเก่งปลา
เจียวเนี่ยเจียว
ไม่ใช่เก่งปลาอันอันอันทำโตมันนะ
เนี่ยหมดเอาละใจให้ปลาคออันเด้
อืม
เดี๋ยวคนเป็นพญากินปลาคอเจ้าหัวข้าว
ตัวหัวเข้าเลย
เว้ยนั่นไปได้เล่นพอกินไม่ได้ปวดหัวเข่าพี่
แม่แดมติดลูกหละมาแม่แดมไม่แม่ไม่อิ่มน้องอิ่มพอพ่ออันเอาได้พ่อแม่แดมมือน่ะ
ที่ว่าไหมไม่ช่างตามม่วงใช่อันมาเขาจะแย่งให้ปลาเขาเนาะแม่มกล้วย
เอาว่ามาเอายังคือดำๆวะ
มึงเฉียวแน่เฉียวน้อยพวกชื่อมึงอืม
เยี่ยมมาก
เฮ็ดเด้อพากันดิ้นเด้อ
สั่งหยุดเด้วันนี้
พักผ่อน
สั่งหยุดพักผ่อนใกล้ชอดสงกรานต์เลยนี่เนาะ
ที่ปลายมือเนาะ
นับมาได้นี่ นับมันตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปฮอดสิบปลายมือกับแม่นเลยวันนี้เห็นบ่เลือดออกนะบอกประตูแน่เลือดออกน้ำน่ะ
อืม
อืม
ลุงเสือมาถึงต้องนะผิง
ขี้เดียด
ฮะ
ลุงเสือมาถึงต้องนะ
เออขี้เดียดหันหมอเอ็มยังบ่ดี
อืม
หัวซอยติ
ส่งคนนี้
ไม่ยังเงินจริงคือกับข่าวเลยบ่
เออขี้เดียด
บ่พิง
บ่บาดินนาน
จากอันเพิ่นแกะอันดาอันเราเลือดออกแล้ว เจ็บดีเจ็บดีคือ
อย่าอย่าอย่า
เอายังลึกไปหาประตูมันแดมนะ
ปะมันยังชอบมันยังเห็ดน่ะ
ล่มห้อยโต๊ะอันนี้โต๊ะอันน่ะนางซักผ้านะ
มาถ่วงกันมานะ
แล้วถึงน้องนะกว่าเห็นถึงน้องเนี่ยนะ
มานั่ง
เอารถเอารถไป
เออเอ้าเอ้าเช็ดเช็ดเช็ดมานี่เนาะเช็ดเอ้าเอ้าโอ้ขึ้นขึ้นทั้ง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 ใจเย็นนะเว้ยขึ้นทั้งขึ้นทั้งขึ้นทั้งถอดเนี่ยนะ เอ้ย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 
เปลี่ยน
แขนหักเลยเนาะไป
อยู่เดินแปลนสักพักไหมนี่อืม
โอ้
ไปกันดิแม่นบ่
บิงกิ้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 ง
พิงกี้
พิงกี้พิงกี้เอาพัดแอวลันปัดด้านปัดไม่เสียน้ำมันไปเลย
แม่ต้องกัน
หืม
นี่ไหม
จะโม
หืม
เมื่อเราเมื่อเรา
บ่ได้มาน้อยกินบ่ได้กินนี่
ถอยมาให้กิน
มาน้อยกินบ่แล้วกินนี่
ถอยมาแล้วคำสั่งแม่แต่ว่า
ปิงอะ
ป้าพิงอะแม่
โอ้ยขอบใจ
เนาะ
เอาแม่ออกมาอืมมันเบิดแล้วบ่มีบ่มีอยู่บ่เดือดเบิ่งดูค่ะอ๋อบ่ให้แม่ตู้เบิ่งดูค่ะใจะเย็นมึงดูเลือดออกนะ
เอานะ
มือไว้คิดนิดนกบ่บังอย่าไปอย่าไป
เอาไว้เอาไว้
แม่คุณไปละ
เนื้อมาหน่อยเลย
ของป้าของป้า
กูป้าบอก
อืมป้าหัก
บอกให้
นางงามเพิ่น
สองปีเจ็ดเดือน น้องพิงสองปีเก้าเดือน
โอ้ก็ชอบจามปีได้เนาะ
เรียมชามสิบนี่ก็
บืนนะ
แปดเดือนแปดเดือนนี่
บืนนะ
อืม
มันเจ็บบ่
แปด
กินข้าวบ่
น้องพิงน้องพิงเก้าเหรอ
อืมไปมาเกี้ยงให้เต็มมือนะมึงเอ้ยค่ะ
น้องพิงเช่าหกพันมาเด้ให้ไปออกมาลูกยินบ่ข่าวเห็นบ่ข่าวใจเย็นกินบ่มันไม่ตุเรื่องข่าวเห็นบ่
มันจะโดนปลา กินบ้าง
อ่า
ไปดิเอ้ยต้าออกไปลูกไป
เดี๋ยวจ้า
จะเกิดปะ
แล้วได้ไปน้ำบ่
โน้ยเอาไปน้ำรถปะไปไปไปแม่ไปส่งปะ
อืม ของข่อยไอ้น่ะ
อะยังไง <laughs> อ้าวมาใจเฮ้ยโอเคเช่าได้ไข่นะ
เอาอะ
เอาไปจะพาไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้องบัดเป็นไข่โอเคจ้อยเข่าจ้อยเข่า
เด็กมาเล็บขอดิ
ถ้ามีแต่คนเป็นไข่อันนี้
มันขายร้าน
อืมบะเพื่อนบุญทีวียกกันได้ยกเสาได้ไปไปบ่แพ้เช่าคักได้บ่ไข่นะ
เมาเรื่อยเนาะ
คือแพ้น่ะพี่น้องบ่
ฮะ
พี่น้องบ่แพ้บ่
ลองบุญทีวีนะทำแพ้ก็
โอเค
เบิ่งอยู่ว่าแพ้คลิปนะ
มึงอยู่
เบิ่งให้นำแม่
บ่เราแม่น้ำชายฟังหน่อยว่าคือจังได
พี่จำบ่พี่ตัววะ
จะมาอยู่หลังเนาะ
หืม
บ่บ่บ่
เฮ้ยยันจักจัน
อืม
ยันจักจันนะไอ้ป้าเอาเด้อเบิ่งได้ชูกันเด้อหานเด้อ
แล้วเว่าอย่างเว่าเว่าเว่าคือแม่นตรงบ่ซ้ำเปี้ยเลยแล้วเว่า
เบิ่งแม่นตรง
เอาอืมเผาบ่แล้วอะ
ปะเฒ่าน้องบุญทวีนั่นเป็นน้องปะเฒ่าเท่าแพ้
แบบไหน
เด็กบ้านเพิ่นบกกันนะเพื่อนอันว่าหม่องบุญทวีอยู่กะใกล้ๆกับทางเดี่ยวเขาน่ะบ้านหมอแพนี่
อืมไกลตึกอยู่เนาะ
ใกล้กันอยู่หั่น ใกล้กันอยู่หั่นละ
เว้าใกล้เมียเว้าไกลนะ
ไปเลยเย็นๆไปเบิ่งด้วยไปดูแลได้สองคนนะผู้ขี่อูน้ำเวต้าผู้
กินน้ำก่อน
นี่นะนะ
ยกไปน้ำก่อน
ไปเถอะ
ไข่หมูแดงยาดีไอ
แม่นนะอีแม่
นี่
กินได้เลยยายเด้อ
บอกนะแม่เช่าเลย
ชุมเจ้าเออเศร้าอยากจะเศร้า
เบิ่งตำม่วงนี่
ทำเสร็จแล้วทำเมตามนั่นแบบนี้เสร็จแล้ว
รสชาติบ่ฮู้รสชาติแบบใด
เอาลงสุ่มเลย
แบบบ่ใส่อย่างดิ
อืมใช่ใช่เป็นงัวพุ่นนะ
<coughs> บ่ได้
เดี๋ยวหวาน
โอเคเป็นจังได
มันบ่ชมยังวะมันแย่งขามันแล้ว
บ่นัวอืมยายได้เช่าคักหรือบ่ไข่อะอืม
เข้าแต่มือ
มือแทงก้นบ่
ยังเออสะมือสามเข็มมันเลยกะข้ามไม่กับเพิ่น
วานนี่เฮาลุกบ่ได้เป็นมื้อเลยวานนี่
เอายานั่นเด้อ
มาจากน้องไม้มาแกงบ่ได้มาเลย
เออใช่ไหมมาเกงด้วยตอนเที่ยงนะ
ยายังเย็น
เบิ่งมานี่สามโมง
ยาเจ็บหัวนะบ่
ก็แกงอยู่เฮือนได้แกงเฮือนได้แบ่งให้สบายเนาะ
บ่ เจ็บหัวนะบ่
กินให้ให้กินเบิดเช้านี่เจ็บหัวแล้วก็เจ็บปูโต
อืม
บ่ได้ลงกันใส่บาตรได้วานนี่
เออไม่ลง
นอนเบิดมื้อ
เอายายาไม่กินบ่ยาเพิ่นเอาให้น่ะกินชงไม่เช่าเฉยนะ
อย่ารถไม่กิน
อืมบ่แพ้ก็กินนั่นชงชงชง
กับยาดีไข่เอาชื่อมาแล้วกินสองชุ่มหลด
หมดแล้วนะ
ลูกบุไรเลย
ยาน้ำกลุ่มเด้อกับกินกันทำหยิบไปงานบุญหมอไปใส่น้ำมูมอนอย่าไปกินกันละยาเงานอกจอก
สองสองชุดหลดลูกบุไรเป็นมือวานเลย
อ้ากินชองชุดเปล่าเนาะ
ตอนเช้าชุดหนึ่งอันตอนแรกชุดหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าชุดหนึ่ง
ผมโทรไปอันมาผมอยู่สำนักนั่นนอนอยู่บางนอนหมอ
นอนน่ะก็ลุกบ่ได้ลุกบ่ได้เลย
เกี่ยวให้ไม่ได้เป็นอย่างไร
ว่าจะเอา ว่าจะเอาหน้ำไม้มาแกงหรือบ่ได้มาเลยแล้วแกงตอนแรก
ถามมาได้ได้ยินแม่น้ำชายว่าว่าซึ่งอันป้าว่าสิมา มายังน่ะ มาเก่งลงไหมเอ้าผมอยู่สำนัก ผมไปที่ย่อเข่าหันโทรอยู่อ่ะ
แกงแล้วก็ไปให้สบาย
เขาบ่นี้อันนางน่ะ
เป็นวัดนะคิดโมงไรไปเรียนนอกนะครับสาบได้สามพาใช่ฮอนพี่เย็นได้ทางนี้เคิงทรายไว้แล้วเนาะมาหน่อยว่าขอดอะแพกูปิดไว้มาหน่อยเอ็ม <laughs> เออ นี่ก็สร้างหยุดเมื่อยขอหยุดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหยุดแล้วละบืนดังว่ากันอืมพี่อืมไม่ได้ออกไปเวียกสองมื้อแต่เมื่อวานนี่ก็ไม่ได้ออกไป นี่ก็พาน้องพิงออกมาดิ่นพี่ อากาศเปลี่ยน บ้านเฮาอากาศเปลี่ยน ยังดีแต่ว่าอากาศเปลี่ยน ไปโปรประเทศไทยพี่น้องว่าจะโทรหาอ้ายอยู่บ้านนี่จะโทรอยู่บ่อยแม่
บ่
ฮะ
ฮือนั่นโทน่ะ
เอ้าบ่เห็นบ่แผ่นดินไหวว่านี่พ่อ
อืมเห็นอยู่
มาให้ทำแม่รับจับด้วยแม่คุยดูบังอ้ายนะใกล้อยู่บ่เบิ่งแผ่นดินไหวว่านี่
เห็นอยู่ บ่ใกล้แล้ววะอยู่
อยู่ชวนรู้จักได้เมื่อวานนี่หม่องท่องเที่ยวพอดีเลย
อัพเฉย
ครับมีอะไรไปเจ้า
เอามันจะปวดเลยเนาะ
เอาเขาบอกว่าเสื้อผ้าตัวใดนั่นใส่ตะกร้าได้เพราะเมื่อยเขาปั่นอยู่เพื่อนผู้ปั่นให้
เดี๋ยวก่อน น่าเสือเสียเพิ่นเสือแล้วน่ะ
มาอยู่พี่เย็นเราบ่มีเวลาซัก
ก็สิยิงเพิ่นได้
เมื่อถิ่มใส่เครื่องแค่แน่
เอาห้องมาซักให้
เจ็บใส่ตะกร้าเด้อ
มันนั่น
บืนให้แพ้ขึ้นไปให้
แต่อันหนึ่ง
เอ้า
นี่คือบ่ห้ามใส่ง่ายบัดนี้
อืมจะม้อยเลยบัดนี้
พบโทรศัพท์เฮียจักดิ
หมอครับซ้ำไปโทษอยู่เมื่อคืนนี่ยากลุ่มป้ายานดีไข่เป็นชุ่มหันกิน นอนบัดมือบัดเว้นวานนี่คืน
เพราะมันกินยาหรือไข่เป็นชุ่มนะมือไปบุญนะว่าเรานอนชอกชอกนะ
ป้าหรือว่าเชียร์พี่น้อง
มาเลย
หลายคนนะมันเมื่อวานนี่เนาะหลายศพ
โอ้ย
เห็นเพิ่นเอาลง
มวยไปมันไปไหนไหนนะนี่เนาะ
จักเขาก็ยังบ่ได้เข้าเบิ่งว่าเมื่อวานนี่เบิ่งแน่ แล้วก็นอนแน่ <coughs> นี่ผู้โทรหาทางเช้าเย็นผู้บ่แม่น
แม่นบ่
ไม่เนาะ
มีงานบ่
ยังเฮ็ดเวียกเขาแม่น้องไอติมก็ขายข้าวจนหนีออกมาแม่น้องไอติมนกครึ่งไทยลาวนั่นก็
มีเรื่องเขา
อ่า
สาวลาวเว้าไทยน่ะแม่เมียมันว่าบ่โทนนั่นก็
เอา
ใกล้ๆหั่นแล้วเราก็
ตาย
ไห้น้ำตาแตกน้ำตาแตนย่านตายแล้วก็
เนาะเบิ่งเขาเล่นนั่น
แดดหนีกันไม่ง่าย
ไอ้กับโคกว่า
อืม
ฮัลโหลเบิ่งแล้วอยากนอนแน่อยากเบิ่งแน่เมื่อวานนี่โอ้ยเห็นเห็นแล้วก็สงสารเพิ่น
สงสารคือเตียงมันเบ้าเนาะ
ยันถือพี่น้องไผก็บ่ดีว่ะเนาะแบบป้อยเพิ่นเสียชีวิตเมื่อวานนี่หลายแล้วก็ผู้หนึงหั่นเด็กอันน่ะยังคาอยู่เด็กกันเห็นแต่คาคอติ่งนี่นุ่ยนุ่ยนะโอ้เห็นแล้วก็ยะอันบัดเชียวนำแล้วก็พี่น้องยังอันใดคนอันใดทางเดินยังพม่าบ่พอ
พม่า
อันรวนพนักงานคนงานเพิ่นนะ
พม่าเขมรลาว
พวกก่อสร้างเพิ่นนะ
มีหมดยังมีพวกก่อสร้างตึกสามสิบชั้นเนาะ
ย่านดีเนาะ
อืมตอนเพิ่นถ่ายคลิปมันตอนตึกลงนั่นป้าโต
มันส่งมาเลยดิ
อันตรายดีค่ะวะดีแต่เป็นจังไดเนาะก็บ่ได้ออกมา
อืม
ได้ยังอยู่
ยังยัง
ยังอยู่ เป็นห่วงเนี่ยดาแผ่นดินไหวบ้านนี่เดี๋ยวบ่ได้
ยังอยู่ อัดไปแน่บอกแน่
สะเทือนบ่อยหรอกเป็นจังได๋ดอกแผ่นดินไหวบ้านนี่
อัดเสียงมาก
โอ้นักดึบเลยโทรบ่ไล่ขนาดนักเติบ
เสียงมาอัดเสียงมา
อ่า
ญาติวานแผ่นดินไหวปุ๊บบ่ทันนั่นดอก
บ่ได้เป็นหยังบ่เหรอ
ไอ้มันบ่แม่นหรอว่า
ใช่เบิ่งดู
บ่จำ
คราวนี้อัดเถียงก็มาถึกได้เอง
นี่เราก็โทรมาอยู่นี่น่ะก็โทรมาได้
มันสิเยียด
ถ้าพ่อเราเป็นห่วงเมื่อวานนี่แผ่นดินไหวบ่ได้ไปฮอดทางตัวบ่เราอะ
บ่ใกล้บ่
บ่ได้ใกล้บ
มันเขาแล่นแตกพระพระพายนะ
่ อืมอ่ะเนาะพักอ้ายให้พี่น้องเอ้ยอ้ายกกอยู่ไทยแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานทางใดพอ
ทั้งอันเนี้ย
อืมก็เราลืมนะ
บางใหญ่บ่
มันบ่บัง
บางใหญ่
อืม
แม่นบ่
แมนอยู่บางใหญ่
จักเขาก็ลืมได้แต่ว่าฮู้แต่ว่าป้าเพิ่นน่ะอยู่แถวบางใหญ่ขายกับข้าวนะ
อยู่ร่วมกันนั่นเลยนี่กะอยู่ป่าอีกเดียว
อืม
กับพายุป้าอีกเด้
อืมอยู่ป่าน่ะ
ป้าบ่มีคนงานเฮ็ดกินชัดเฮ็ด
บางใหญ่ก็สิไกลกันอยู่ดอกอยู่แถวสวนบริจักรเนาะ
แล้วบ่จัก
รู้จัก
สวนบริจักรนี่อยู่ทางใดพอแถวอันน่ะอนุสาวรีย์พี่บ่อนุสาวรีย์แถวประตูน้ำพี่บ่
มันบ่แม่นว่า แถว
อยู่ไม่เด้อ
บ่แม่นบ่ผมรู้จักกันนั้นว่าเรื่องสร้างเรื่องสิ่งเรื่องชัด
เอ๊ะ
จะว่าว่างันบ่เตียงไปนะไปจักเนาะ
แต่เฮาก็เคย
เนาะ
เอาว่า
ได้ยินแต่ว่าบ่เคยไปสวนบริจักรแต่เวลามันเป็นนั่นหม่องท่องเที่ยว
เขาเถียงว่าว่านั่นมันเว้าบ่เท่านี้ว่า
เด้ออาจเสียงมาได้อ
สั่นสะเทือนเบิดเลยแถวนี้
อืม
อืม
ก็ไกลกันแต่อยู่กับมันตึกมันถล่มคนตายกันเลยแถวนี้บ่ได้ถล่มดอก
ใจกันอยู่
มันสั่นซื่อๆมักดึกกับพัง เจินมุนมีเบิดพังเบิด
อืมสั่นกระเทือนอยู่แต่ว่าตึกบ่ได้ไปหั้นนะ
อืมมันเป็นนั่นนี่นี่เนาะทางเป็นได้นี่
อ้าว พญานาคลั่นพื้นพุ่น
อืมน่ะผู้จักพญานาค
เอ้า มันยังจะอยู่อยู่ <coughs> ยามแรกมันสิไปลุ่นไป
แม่นดีบ่พอ
ท่านกระดอกกระเทือนเนาะ
โอ
เห็นแต่ปัญญาลั่น
้โอเค โอเคบักง่ายพอทางถ้าพอเราโทรหาบ่ครับหรือว่าตอนนี้
ยันว่า ยันว่าแล่นพบโทรศัพท์เฮียบ่วะ
เรียนปบโทรศัพท์เพียบ่เราอะโอเคฉันปลอดภัยก็ดีใจแล้ว
ยัง
อ่ะโอเคเนาะโทรหาอ้ายกกไว้พี่น้องเอ้ย
ฮะ
ทิ้งไงมาไม่รถนี่นะ
อ่ะเดี๋ยวนะอ่านมาอีกอยู่นะ
ฟังอยู่ฮะ
ฮะอยากฟังเสียงลูกชายอีกบ่
มันรอดเนี่ย
กำลังเฮ็ดโทรศัพท์อยู่มันอันนี้จักเป็นอหย่างความจำมันเต็มบ่ด้วยหยัง
เออ
กำลังเฮ็ดโทร
โทรศัพท์เพิ่นรับบ่ได้ โทรศัพท์ความจำเต็ม อ่าดูว่าปลอดภัยแล้วเนาะอ่ะ
บ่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 
รถใช้
ร่างเราได้กระปูน่ะ
รถใช้
พี่มารถรถทำนี่พี่
ไปเนาะหรือว่าโทรหาทางอ้ายก็หรือว่าปลอดปลอดภัยแล้วให้พี่น้องไว้จังไรค่ะเนาะให้กำลังใจพี่น้องหรือว่าทาง
ก่อนก่อนก่อน
พี่น้องชาวไทยเด้อให้พี่น้องเอ้ยเชียร์คนที่หักไปเนาะกะจังใดกะกำลังใจสู้ๆน้ำกันบ่สู้ๆสุคนเนาะทางเฮาก็เห็นคลิปเมื่อวานนี้แล้วก็ตกใจเพื่อพี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้ก็สีประมาณนี้ก่อนเนาะขอขอบคุณขอบคุณเบอร์ทุกๆคนเนาะสบายดีอ่ะ